ครับผมก็ ขอขอบพระคุณอาจารย์โสรัตน์นะครับ เราก็มีรากฐานทางปรัชญาและประสบการณ์นะครับ จากในมุมของปรัชญาไปแล้วนะครับ โดยเฉพาะอาจารย์ทิ้งประเด็นไว้น่าสนใจหลายเรื่องมากนะครับ โดยเฉพาะ พูดตรงๆว่ามันมีเรื่องการเมืองด้วย แต่ว่ามันไม่ได้เรื่องของการหมิ่นซะทีเดียวมันมีมันมีประเด็นที่ไม่ค่อยตรงและประเด็นที่ตรงนะครับ แล้วก็ส่วนอีกบางเรื่องที่น่าสนใจนะครับ ก็คือความอาฆาตมาตร้ายการแบ่งเป็นกลุ่มความคิดนะครับ แล้วก็ เอ่อมันน่าจะเป็นเรื่องหนึ่งที่สำคัญในแง่ของการเป็น อ่าภาษาไทยเรียกว่า litmus test คือคล้ายๆกับเป็นตัวเป็นตัว test ละเป็นตัว เป็นตัวชี้วัดสำคัญของคุณภาพของประชาธิปไตยเหมือนกันนะครับ ครับจะอมแล้วนะฮะ เอ่อก็มันน่าจะเป็นตัวชี้วัด คุณภาพของประชาธิปไตยนะครับคงผมไม่ไม่อยากจะเรียกว่ามันเป็นตัวชี้วัดประชาธิปไตยมันคงเป็นตัวชี้วัดคุณภาพของประชาธิปไตยด้วยนะครับว่าเป็นอย่างไรกันแน่นะครับเพราะว่าในสังคมแต่ละสังคมมันก็ถ้าไปบังคับมากเกินไปมันก็อาจจะยิ่งไปกันใหญ่แต่ว่าถ้าไม่บังคับเลยปล่อยให้ตายไปเองบางทีมันก็เหมือนเชื้อโรคมันไม่ไปตายเหมือนกันนะครับแล้วก็ การให้คำจำกัดความเป็นเรื่องสำคัญนะครับ เรามีความเข้าใจตรงกันหรือเปล่ารายต่อไปเอาเป็นกฎหมายดีไหมฮะ หรือเอาเอานิเทศเตรียมตัวมาก่อน นะครับเห็นขยับกระดาษนะครับเอาเอาทางสื่อก่อนเดี๋ยวครับแล้วเดี๋ยวเราเหมือนประเทศไทยนะครับต้องให้ศาลชี้ขาดนะฮะเอากฎหมายไว้ทีหลังนะครับเอาเชิญอาจารย์พิรงรองนะครับจากคณะนิเทศศาสตร์นะครับก็จะมาดูในมุมของของนิเทศครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะผู้มีเกียรติทุกท่านอาจารย์โสรัตน์ก็พูดอะไร ที่ตั้งใจว่าจะพูดคล้ายๆกันไปแล้วนะคะเดี๋ยวก็อาจจะข้ามๆไปบ้างนะคะ ก็วันนี้พยายามมองจากมุมของสื่อต้องขอโทษนิดหนึ่งต้องออกตัวก่อนว่าตอนที่ได้โจทย์ความที่ว่าสอนนิเทศศาสตร์ก็คือมีปัญหาทางด้านการสื่อสารนะเลยต้องมาสอนคณะนิเทศก็จะสื่อสารกับผู้จัดไม่รู้เรื่องก็เลยเข้าใจว่า New Media ก็ตีความแคบๆว่าเป็น online media ตามตามการตีความทั่วไปที่จริงๆแล้วเนี่ย New Media ในบริบทของสังคมไทยอย่างที่หลายๆท่านสื่อสารที่ไม่มีการปิดกั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นปิดกั้นในเชิงของการเซ็นเซอร์หรือว่าการจำกัดใดๆก็ตามถึงปิดไปเลยก็ตามนะคะ ทีนี้อันนี้ก็เป็นต้องยอมรับเป็นลัทธิที่อยู่ในลัทธิ หรือว่าค่านิยมนะคะหรือแนวคิดที่อยู่ในสังคมแบบเสรีประชาธิปไตยนะเราจะไปคาดหวังอันนี้ในสังคมที่เป็นอำนาจนิยมก็คงเป็นเรื่องลำบากนะคะ ในกฎกฎหมายสากลนะคะก็จะมีอยู่หลายหลายตัวทีเดียวที่ ให้ความคุ้มครองแล้วก็ เรียกว่าสถาปนาเสรีภาพในการแสดงออก freedom of expression เนี่ยนะคะตั้งแต่ปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนนะคะหรือ ยู ดี เอช อาร์ ตรงนี้นะคะ ก็อันนี้อาจจะแปลผิดนะกฎบัตรว่าด้วยสิทธิ พลเมืองและสิทธิทางการเมืองนะคะ ไอ ซี ซี พี อาร์ อันแรกไม่มีผลบังคับแต่ว่าอันที่สองมีผลบังคับนะคะมีกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบประเทศที่ sign แล้วก็ในสามตัวหลังเนี่ยจะเห็นว่า จริงๆในระดับภูมิภาคนะคะระดับภูมิภาคไม่ว่าจะเป็นยุโรปอเมริกาหรือว่าแอฟริกาเนี่ยจะมีศาลของสิทธิมนุษยชนอยู่นะฮะซึ่งก็จะมีตัวกฎหมายร่วมเนี่ยที่เป็น convention ร่วมในเรื่องของ human rights ซึ่งหนึ่งใน human rights นั้นก็คือเสรีภาพในการแสดงออกทั้งสิ้นมีภูมิภาคเดียวในโลกหรือจะมีสองภูมิภาคก็คือตะวันออกกลางซึ่งยังไม่มีศาลสิทธิมนุษยชนนะพูดง่ายๆก็คือว่าถ้าเกิดว่าเรื่องสิทธิมนุษยชนเนี่ย พอไปถึงระดับประเทศแล้วถ้าเกิดว่าได้รับการตัดสินอย่างหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าผู้ที่ฟ้องหรือผู้ที่รู้สึกรู้สึกว่าเสียหายเนี่ยรู้สึกว่ายังคดียังไม่สิ้นสุดสามารถจะนำไปสู่ศาลระดับภูมิภาคได้นะคะซึ่งตอนนี้ของ ในเอเชียที่มีใกล้ไม่ถึงไม่ใกล้นะไม่ไม่ใกล้เลยก็คือไอชาของของอาเซียนนะคะแต่จริงๆก็เป็นแค่ charter เล็กน้อยนะคะยังไม่ถึงขั้นที่จะเป็นศาลจริงๆนะคะอันอีกอันนึงก็เป็น บทบัญญัติ การการแก้ไขครั้งที่หนึ่งนะคะของรัฐธรรมนูญอเมริกาซึ่งก็ไปพูดเรื่องของสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกนะคะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะโดยหลักของเสรีภาพในการแสดงออกไม่ได้พูดถึงเรื่องของการพูดนะคะเริ่มตั้งแต่เรื่องของการแสวงหาเพราะก่อนที่จะมีมีความคิดเกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งได้ที่จะพูดออกมาได้เนี่ยต้องแสวงหาก่อนต้องมีสิทธิที่จะรับได้และสิทธิที่ถ่ายทอดได้เพราะฉะนั้นก็ ครอบคลุมถึงนี้ทั้งหมดนะคะอันนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจว่า Article สิบเก้า ตรงนี้นะคะของปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนเนี่ยสามารถ เซ็นตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะฮะเซ็นด้วยมีมีบัญญัติขึ้นมาตรงนี้เนี่ยแต่สามารถจะมองการไกลนะพูดถึงว่าสามารถสื่อโดยไม่จำกัดประเภทสื่อแล้วก็ไม่จำกัดพรมแดนแสดงให้เห็นว่าเขามองไกลว่าในอนาคตเนี่ยมันก็คงจะครอบคลุมไปถึงอื่นๆนะฮะ อันนี้ไม่มีอะไรก็คือที่มาเฉยๆว่า ปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนเนี่ยจริงๆก็มีที่มาจาก ความโหดร้ายของสงครามโลกครั้งที่สองโดยเฉพาะเรื่องโฮโลคอสต์นะคะซึ่ง มันเกี่ยวกันยังไงเกี่ยวกันก็คือว่าพยายามที่พยายามสอนเด็กก็คือว่า เพราะว่าคนไม่มีเสรีภาพในการแสดงออกในนาซีเยอรมนีเพราะฉะนั้นเนี่ยคนก็ถูกทำให้คิดว่าทุกอย่างที่ฮิตเลอร์พูดเป็นเรื่องจริงนะฮะถึงแม้ว่าหลายๆอย่างที่พูดก็คือ hate speech แต่มันถูกทำให้เชื่อว่าเป็นสาระที่เป็นเรื่องจริงคนก็เลยไม่มีเสรีภาพตรงนั้นเพราะฉะนั้นก็เลยลุกขึ้นมาฆ่าคนยิวจนกระทั่งเกิดเป็นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่นะฮะ หรืออีกกฎหมายหนึ่งนะฮะ First Amendment หรือบทบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมมาตราหนึ่งรัฐธรรมนูญอเมริกันเนี่ย clause ที่สำคัญที่สุดประโยชน์สำคัญที่สุดคือสภาคองเกรสจะไม่ออกกฎหมายที่เป็นการละเมิดต่อสิทธิและเสรีภาพในความเชื่อและการแสดงออกเนี่ยนะฮะ อันนี้ก็เป็นผลให้มีกฎหมายจำนวนไม่น้อยทีเดียวในอเมริกาซึ่งท้ายที่สุดออกมาใช้แล้วสุดท้ายมี คนไปฟ้องนะคะสหภาพพวก American Civil Liberty Union หรือสหภาพ สิทธิเสรีภาพพลเมืองไปฟ้องเนี่ยมีกฎหมายบางฉบับซึ่งออกมีผลบังคับใช้แล้วสุดท้ายก็ต้องถูกตกไปเพราะว่า ศาลฎีกาสูงสุดของสหรัฐก็ตีความว่าขัดกับ First Amendment อะไรทำนองนี้นะคะ ทีนี้ถามว่าใน First Amendment นี้พยายามยกตัวอย่างให้ดูแต่ว่าค่อนข้างจะหนักไปทางอเมริกานิดนึงนะคะเพราะว่าคิดว่าทางเยอรมันน่าจะมี resource เยอะแล้วในวันนี้ ก็ใน First Amendment เนี่ยจะมีข้อยกเว้นเกี่ยวกับ free speech คือในอเมริกาเนี่ยเรื่องของการปกป้องเสรีภาพในการแสดงออกนะฮะไม่ว่าอย่างที่อาจารย์โสระพูดไปแล้วไม่ว่าจะเป็นการพูดการเขียนการพิมพ์ หรือแม้แต่การวาดรูปหรือการแสดงออกในรูปแบบใดก็ตาม โดยปัจเจกบุคคลหรือกลุ่มเนี่ย เป็นสิ่งที่ได้รับการคุ้มครองสูงมาก แต่ก็ยังมีข้อยกเว้น ข้อยกเว้นของ free speech ในอเมริกามีอยู่ สาม เรื่องด้วยกัน เรื่องแรกคือเรื่องของ ความอุจาดจริงคือ obscenity แต่เขาเน้นเรื่องของภาพโป๊เปลือยของเด็กนะฮะก็คือว่าถ้าเป็น child pornography เนี่ยผิดทันที แต่จริง obscenity ก็ผิด แต่ก็ขึ้นกับการตีความว่าคือยังไง อย่างจริงๆ อย่างใน ทีวีอเมริกันเนี่ยมีอยู่วันหนึ่งอาจจะจำได้มีจาเน็ตแจ็กสันนะฮะพี่สาวของไมเคิลแจ็กสันเนี่ยลุกขึ้นมา ร้องเพลงที่ซูเปอร์โบว์แล้วก็กับ กับ จัสตินอะไร จัสตินทิมเบอร์เลกแล้วก็มีฉากที่เสื้อหลุดนะฮะซึ่งอันนั้นเนี่ย เอฟ ซี ซี ซึ่งเป็นองค์กรกำกับดูแลของสหรัฐเนี่ยก็ถูกด่ามากมายเลยว่าเอ๊ะคุณ ปล่อยมาได้ไงซึ่งก็มีการจริงมีการเซ็นเซอร์กลางอากาศแต่เบื้องหลังภายหลังที่เกิดขึ้นนะฮะตั้งใจหลุดตั้งใจหลุด อาจารย์โสรัตน์บอกเขาไม่ตั้งใจหลุดมาเขาตั้งใจหลุดมันมีเนื้อเพลงซึ่งทำซึ่งซึ่งมันคล้องกับการหลุดนะฮะ อ่าเพราะฉะนั้น obscenity ก็คือว่าความอุจาดโป๊เปลือยอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นเป็นผิด free speech อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของ defamation นะฮะ defamation ก็คือการทำการหมิ่นประมาทหรือทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะต้องขอความรู้จากอาจารย์จากทางนิติศาสตร์นิดหนึ่งว่าจริงๆแล้ว defamation กับ libel นะฮะซึ่ง defamation คือการดูหมิ่นทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงในลักษณะ มันจะแบ่งเป็นสองอันก็คือ libel กับ slander ซึ่งจริงๆแล้ว slander เนี่ยเป็นสิ่งที่นักการเมืองจะเจอกันเยอะ เพราะว่า slander คือรูปแบบของการทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงในในรูปแบบที่เป็น speech เป็นการพูดที่ผ่านไป แต่ถ้าเป็น libel ก็คือว่ามีตัวตีพิมพ์ชัดเจน มีการมีมี record ชัดเจนนะฮะ อีกอันหนึ่งคือ fighting words อันนี้น่าสนใจมากเลย อเมริกาซึ่ง ให้เสรีภาพทุกอย่างเนี่ย จำกัดว่า fighting words เนี่ยใช้ไม่ได้นะ fighting words คืออะไรบอก fighting words บอกว่าเป็นคำพูดที่เพียงเอ่ยออกมานี่พยายามแปลมาโดยตรงนะฮะจากคำพิพากษาอันหนึ่งบอกว่าเพียงแค่เอ่ยออกมาก็ทำให้เกิดความเจ็บปวดเสียหายนะ cause injuries ยุ่งยุยงให้เกิดการกระทำที่ทำลายความสงบเรียบร้อยนะฮะ incite peace และคำพูดเหล่านี้เนี่ยมีคุณค่าทางสังคมต่ำมากนะฮะแม้ว่าคำพูดเหล่านี้พูดออกมาแล้วจะสามารถนำไปสู่การพิสูจน์ความจริง ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งได้ หรือว่าจะอ้างได้ว่าทำให้เกิดประโยชน์กับสาธารณะอะไรก็ตาม แต่ว่าเมื่อชั่งตวงกันแล้วเนี่ย ไอ้คุณค่าทางสังคมอันเนี้ย มันยังถูกคว่ำได้นะโดยประโยชน์ในเรื่องของความสงบเรียบร้อย เพราะว่าถ้าคุณเมื่อคุณจะพิสูจน์ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง แต่ว่าสิ่งที่คุณพูดเนี่ยมันทำให้เกิด ความเดือดร้อน การที่คน ลุกขึ้นมาฆ่าฟัน หรือว่าอาฆาตมาตร้ายจนกระทั่งนำไปสู่ความสูญเสียทางทาง กายภาพหรืออะไรก็ตามนะฮะเพราะฉะนั้น ถ้าอะไรก็ตามคือ fighting words ต้องมีการตีความ ซึ่งก็ขึ้นกับศาลตีความว่าอันไหนถึงเป็น อันไหนถึงไม่เป็น อันไหน สามารถที่จะ lead ไปสู่การ กรณีต่างๆ ที่บอกเนี่ยนะฮะได้ เพราะแล้วก็ในโดยทั่วไปเนี่ย hate speech ในอเมริกาจะไม่ค่อยถูกตีความว่าเป็น fighting words โดยทั่วไป แต่ว่ามีบางกรณีก็เป็นเหมือนกัน ก็แล้วแต่กรณีนะฮะ ทีนี้ hate speech ก็พูดซ้ำอีกทีนะฮะอาจจะเอามาจากคนละ คนละตำรากับอาจารย์โสรัตน์นะฮะอาจารย์โสรัตน์เอามาจากวิกิพีเดียนี่ฉันเอามาจากเอามาจากตำรา ของทาง Law Review อันหนึ่งนะฮะก็บอกว่าก็เป็น วาจาซึ่งมุ่งสร้างความเกลียดชัง เน้นว่าต้องมุ่งสร้างความเกลียดชังนะฮะโดยมีฐานมาจากเรื่องของเชื้อชาติศาสนาเพศสภาพความฝักใฝ่ทางเพศอะไรต่างๆ หรือลักษณะอันใดก็ตามที่สามารถจะแบ่งคุณกับผม หรือว่าเขากับเราได้นะลักษณะที่แบ่งเขากับเรา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมองในแง่นี้ในแง่ของความอุดมการณ์ทางการเมือง ก็ถือว่าเป็นลักษณะที่สามารถแบ่งเขากับเราได้เหมือนกันนะลักษณะที่มัน classify คนได้นะฮะ ทีนี้ก็มีความหมายอื่นๆนะฮะพยายามรวมความหมายอื่นๆมามันมีอะไรบ้างส่วนใหญ่ hate speech เนี่ยจะปรากฏในเรื่องของ race ก็คือเรื่องของเชื้อชาตินะฮะเรื่องของการล้อเลียนเชื้อชาติอะไรต่างๆ แล้วก็มีลักษณะที่พยายามดูถูกทำให้อันนึงดีกว่าอีกอันหนึ่งเสมอนะฮะบางทีก็มีการแบ่งเขาเรามีการใช้คู่ตรงข้าม เช่นดีเลวขาวดำอะไรต่างๆ เป็นต้นนะฮะแล้วก็รูปแบบที่มันปรากฏเนี่ยมันจะเจอเรื่องของการเปรียบเทียบนะฮะเปรียบเทียบว่าอะไรเป็นอะไรนะว่า หรือว่าการเรียกชื่อการให้สมญานาม การตัดสินเราด้วยอคตินะฮะการเสียดสีการประชดประชันการบริภาษการยุยงปลุกปั่นนะฮะ ความน่ากลัวของ hate speech ก็คือว่าสามารถนำไปสู่ความขัดแย้งที่รุนแรงมากขึ้นคือ hate speech จะไม่เกิดขึ้นในสังคมที่ไม่มีความขัดแย้ง พูดง่ายๆคือสังคมต้องมีความต้องมีต้องมีอะไรที่มันขัดแย้งอยู่บ้างจะมากหรือน้อยก็ตามนะความขัดแย้งระหว่างเชื้อชาติความขัดแย้งระหว่างศาสนา ความขัดแย้งระหว่างเพศสภาพระหว่างสีผิวหรืออะไรก็ตามเพราะไม่งั้นมันจะไม่เกิดอาการ hate กันขึ้น นะถ้ามันทุกอย่าง อะไร smooth as silk เนี่ยนะอย่างที่อะไรการบินไทยชอบพูดเนี่ยนะฮะมันก็คงไม่เกิด hate speech ขึ้นถูกไหมฮะถ้าเกิดคนไม่มีฐานอะไรที่จะแบ่งแยกกันและกัน และนำไปสู่ความเกลียดชังได้นะซึ่งสิ่งที่มันรุนแรงที่สุดซึ่ง hate speech สามารถนำไปสู่ได้ก็คือการปฏิเสธการอยู่ร่วมกันก็คือว่า อยู่ร่วมปฏิเสธการอยู่ร่วมกันคืออันนึงก็คือว่าไล่แกออกไป ฉันไม่อยู่กับแก อีกอันนึงก็คือว่าฆ่าแกทิ้ง ฉันจะได้อยู่คนเดียวเพราะฉะนั้น coexistence เนี่ย คือการ deny coexistence เนี่ยคือคือขั้นสุดท้ายของของผลจาก hate speech นะคะหรือจะ deny ในรูปไหน deny แบบ violent ไหมหรืออะไรก็ตาม นะคะ อันนี้ก็ความคล้ายๆกันนะคะอันนี้เอามาแต่เรื่องกลุ่มรักร่วมเพศเฉยๆอันนี้จะเห็นเรื่องของการประชดประชันนิดนึงบอก Jesus love you and has a wonderful plan for you for your life hell นะบอกว่าก็พูดประชดประชดนะว่าพระ พระเยซูรักพวกเธอรักพวกเธอพวกคนรักร่วมเพศเนี่ยแล้วก็มี แผนที่ดีมากกับเธอก็คือว่าให้เธอไปลงนรกซะอะไรเงี้ยก็คือประชดประชันนะนี่ก็นี่ก็ตัดสินไปเลยว่า fags deserve to die fags บอกไปแล้วนะฮะอีกอันหนึ่งบอก homo homosex is a threat to national security อันนี้เป็นการสร้างความชอบธรรมเล็กน้อยเพราะว่าธรรมดาอะไรที่เป็นการคุกคาม ความมั่นคงของชาติเนี่ยจะต้องถูกจัดการได้นะฮะนี่ก็ ทีนี้อันหนึ่งที่ที่สำคัญมากในแง่ของ hate speech เนี่ยก็คือว่า hate speech มีความสัมพันธ์อย่างไรกับ hate crime อันนี้คือสิ่งที่คน ที่พยายามที่จะออกกฎหมายหรือว่าสร้างนโยบายอะไรก็ตามที่เพื่อจะมากีดกั้น hate speech เนี่ยอ้างถึงเพราะคือแค่ด่าๆกันแล้วก็จบเนี่ยมันก็คงจบแต่นี้ถ้าด่าๆกันแล้วมันลุกขึ้นมาฆ่ากันจริงหรือว่านำไปสู่การใช้ความรุนแรงจริงๆเนี่ยอันนี้ก็เป็นปัญหาสังคมแล้วนะคะ ทีนี้นักวิจัยมักจะบอกว่ามี direct relationship ระหว่าง hate speech กับ hate crime ก็คือว่า อาชญากรรมที่มันพื้นฐานมาจากความเกลียดชังนะมันมีอย่างตัวหนึ่งที่ ถูกยกมาบ่อยๆก็คือกรณีของนาซีเยอรมนีที่บอกว่าเนี่ยความที่ propaganda hate propaganda ของฮิตเลอร์ทำให้เกิด genocide หรือว่าการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นะฮะที่ออชวิทซ์อะไรต่างๆหรือว่าในกรณีของ สหรัฐนะคะ อยู่ดีเสียงก็ดังขึ้นมานะคะ อย่างเช่นในกรณีสหรัฐที่มีการ lynching นะฮะแปลไม่ค่อยถูกว่าเหมือนมันมันเหมือนกับรุมขึงฆ่านะก็คือว่าเอามันขึงขึ้นมาแล้วก็ฆ่า ทำทำร้ายอย่างโหดร้ายอะไรต่างๆเนี่ยก็อย่างพวกครูคลักซ์คลานเนี่ยจะมีการ รวมตัวกันแล้วก็มี speech เป็นแรลลี่กันนะฮะเสร็จแล้วพอปลุกใจกันได้ระดับหนึ่งก็ หัวหน้าก็ปลุกใจสักระดับหนึ่งคนก็ลุกคนหนึ่งที่อยู่ในนั้นก็ลุกขึ้นไปคว้าคนดำคนที่เจอคนแรกแล้วก็เอามา lynch อะไรเงี้ยเป็น mob lynching นะคะก็รุมฆ่าอะไรก็ตามก็มองว่าอันนี้แหละนี่คือรูปแบบของ hate speech ซึ่งนำไปสู่ผลที่แท้จริงก็คือ hate hate crime นะนี่คือสิ่งที่คนหวาดกลัว